่เจ้าตียู่บังเท่บังหังนนี่บ้านเจ้าอยู่ใส่นี่บอกมามครับรถไทอ๋อมาหอดใส่เราน่ารถไทยคอยบัน,นี้โอ้นู่นมานู่นแล้วครับรถไถแต่งครับไฟอย่างเท่เลยเดี๋ยวไปเช็คเที่ยวก่อน มาชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตีเล็กสายมันกับทีมงานสายมันสายเดาครับผมอำเภอประยักษ์กับผมพี่สายครับเห็นอย่างลูกพี่โอ้ตะแกะแบงฝนมาแล้ววิ่งป่าราบเลยแบบนี้อ่ะฝั่งนี้เขาทำอะไรกันเสี่ยมายมทำอะไรครับผู้บอบอกผู้รอยเป็นอย่างผู้บอกจ้ำไข่ ดีๆก็เบาๆตรงกันเด้อพี <step> ่น้องวันนี้ผู้ชายจะคิดปูจนไม่ผู้มหรอฮะผู้าจะคิดปูจนไมีผู้ชมหรอเนี่ยจมมาอังไดียบอกให้ฟังเนี่ยโทรศัพท์เอาเบียร์กันซื้อแง่กันซื้อเราไหมอัน้เชียร์ตีเขาเลี้ยงนี้ว่าคุกคาบรถสองแถวอันนี้เบียร์ติดสินบนเจ้าพนักงานเลยซื้อเจ้าพนักงานยมเด่แม่นตำรวจดิตัวตัวอันโรงพยาบาลเก็บบินดูตีแคเนาะนอ่าเก็บครับเก็บเอแต่ตำนานเก็บกดยอดบินถิ่มมืด เดี๋ยเก้าี่ยวมึงอียทยเถอะสิบเกาปัไปแดนยังไงเลยหสิบกมากกับสายไหมโมเมนดอกนี้วันนี้แะเ่นไหม่เด้อพดเล่นเศ้าก่อนมูปับกอดก่อนมูกอดก่อนมูเลยมูว่าจะค้องเทียงปั๊บจอเลยอ่ามันต้องเอาเอาขั้นแรกเป็นรักอย่าห้ามถือแซงห้ามคนแรกห้ามถือแซงคอยนี่เดียวมึงอย่าห้ามเอาสั่นเอาขัแนแรกแรกก่อนสบาคืออยู่

ไปดาดตูดเสียบป้อนก่อนครับคลิปที่แล้วนี่ถูกทิ้งไว้นานเลย รกาจำหนักเลยรถไทยไม่พร้อมเหลือเกินเสียมาร์กนี่เขารู้งานครับรู้ว่ามาเมืองพยักฆ์นี่จะต้องดันตูดมีดึงแน่นอนเสียมาพร้อมเลยครับ เดี่ยวโซ่แล้ว รถไถยังเกือบลากไปขึ้นนะเมื่อกี้นี่รถไถรถนันเดี๋ยวออกแหงเลยแล้วดึงไปเลยรถไถเกือบลากเพราะว่าโอ้เก็บโซ่ ใส่ทุงปุ๋ยครับอยบปคุยอย่าคุยผบอกว่าดีใจนี่วะโซ่ยาวเหลือเกินยังไม่หมดอีกสมบัติชิ้นชิ้นนี้ขาดไม่ได้นะนี่ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายตีห่วยเรียบร้อย

จอดตรงนี้เลยโลบกครับกับรถแบคโฮครับอยู่ฝั่งนี้ผู้ใดนอนนี่แน่นี่ไอโนเจ้านอนนอีบอรถต่ารับนั่งเสือจุดคือว่าบนนั่นสินะนั่งจากไหนเสือพาเต็มรถเลยเมียก็เอาอันเก่งให้มาให้ว่าหันเ ยี่ดีน่ะแน่มึงเ่ไหรเบิองทยมึงอยู่หน่ะมึงใช่ยูทูบแล้วเดจอดขึ้นหัวพูดอะน้องเห็นรถเก่งกันจอดเลื่อนขึ้นช่องเขียวคนต่อเน่อยเสียบอลกำลังจะหุงข้าวด้วยหม้อข้าววิเศษครับซื้อเมืองไทยไม่มีต้องซื้อที่เมืองลาวครับผมพมิสฮะพมิสพมิสตีเอาข้าวผิดตัวชนะ ขออภัยนะครับเด้อเอสิทาดอย่างมากจะขับเล้ากันได้แต่ันอยูท่องจอมเห็นไหมแ,แต่ยัเจาได้เจียวท่านนับเลยนี่มาเอาตัวเกี่ยวไปด้ยไม่ได้เกียวสิิหยเกี่ยวเยอะบ้อหูด้วกันเจ้าได้เท่าไหร่ช <16. S 2> เอาล้วครับมาลุ ian, <City. S 1> <r> ้นเสียเอ็นครับเสอะไรอสารมาปู้หอยู่าฮะสารมาปูไหนเโอ้ยอย่าปู้ถมันติดสารบบนปูสารทีไยไหมยังไงมันยังงนางยองยอยังเอาสิบห้าสิเจ็ดสิบแเียวลยว่ะมีคนอ z ุสองถึสิบแปดสามันละเพราะว่ามันสานลอยาิมหาเขียว บ, idden, บ, inen, บินบินล่างชุดผู้ใดวะไปเล่นเล่นจอดจอดผู้ใดเล่นจอดจอดผู้ใดชุดถ่ายหมูไปว่าหายไหมเจ้าตัวขัดยมพูเท่จ่นี้ไอ้เนื่องเนั่นงไอ้เบรกทนังเบรกเทนไหมเบรแทนเนขามาบ่หนิเอาตัวบ่หนิเอาจิบเอาสิเอาเงินอยู่ใส่หนุกเดี๋ยวเจ๊คเข้ากับทามฮาร์ดด้วยงาก่อยีด้บบนี้แต่ตัวมู่เจ้าอยู่ใส่แบบนี้ผมจ่ายตัวตามเงินครับโอ้ายเงินตามตัวครับแมนบอก บอเด้อรถไถอย่าบอกแด้อเอาไปเก๋ไว้เด้อาไปจอยพันละรถไทได้จักเจียวครับันนี้ครับองอยตัวน้พน่ฮะบเกาชินี่ละเอาเอาอย่นั้นเอาอเมริกาขนนั้นน้าไคอยเนี้ยคนได้บินยเอเมรานี่พนนี่เอาน้ไปอยเนี้ยเจ้าเจ้าได้ได้บินนเพ่น้ได้ยุ่งรับนี่บินทุยอยู่พนเรื่องบเรืงเราว่าไปทันยุ่งที่ยังไัโ ไปนับเที่ยวกันเด้อพี่น้องของผมนับเรียบร้อยครับได้17เที่ยวครับเสนาุสิบแปดเส้นโหเอาส6เหกเสียโอ้เออ16ครับขออภัยเด้อเดี๋ยวรายงานไปพิสเจเปียจดอยู่บ้านนี่ยากอีกเออมีผมทีนี้ล้างมือเดี๋ยวแล้วล้างมือเจ้าเสียงสุกันลึกเเจ้ามีอะบ้างเพาะตรงนี้เพรา่ได้เสียงเลยม่ได้เสียงไปเลยมึงเดี๋ยว ัครบฝากประชาสัมพันธ์ไปรถทอเงียบทุกคันนะครับเด้อครับเ่นแห้งไรรสิให้์ล่นคือจังรถทอรังนะครับเหมือนนี้ครับพอรถทอเงียบนี่ยสายจวดเสริ้เกิดเห็นไเห็นต่เห็นต่กี่ปุ่นแม่นว่าจะปอนนี่ากับน่พระท่านแต่ว่าเมือนี้โชคไล่บดทุเทียวเลยว่ะ ติดไฟแดงสุดเฉียวเลยที่ท่านกับพท่านสองวิกับติดโอ้ยมือพัดได้เดาเนี่ยนะเดาหมดทุกคนมือพัดได้เดาเนี่ยนี่นี่กนเฉียวเดาแห้งกับมือเดาสุดเฉียวเลยค<อ>มีเดีมีเดาเฉียว,ยวกว่า<อ>มาเดียวได้กับจิ๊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 บเฉียวได้กับจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวขออนุญาตนะครับยุติเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเยอกันใหม่ครับสวัสดีครับ